หมาน้อยคันเหรอ ดูซิหมาน้อยอยากได้อะไร ปุ๊บปั๊บ ปั๊บดูนี่ ปั๊บร้อนเหรอลูก ไหนหน้าหนูอะลูก ไหนหน้าหนู หมาหน้าหายไปไหนนะ หมาอยู่ไหนนะมันมืดจังเลยนะ มานี่มา ดูนี่มา เห็นนี่ปะ เห็นนี่ปะ มา แม่โยนเล่นก่อนนะ หนึ่งสองชึ่ม จี เฮ้ยเฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว มาให้แม่มาเอามาให้แม่เร็ว เอามานี่เร็วมานี่มา มาคนดีมาปุ๊บป้าปุ๊บป้า ไป ไม่เล่นกับแม่แล้วหนูจะเล่นกับใครลูกหึ โลกนี้เธอมีแค่ฉันเนี่ยนะ ไปแอบอีก แม่นับหนึ่งแม่นับสองแม่นับสามแม่ปิดไฟนอนแล้วนะ หนึ่งสองไปแล้ว ปั๊บปุ๊บ <laughs> มามาหาแม่เร็วหาแม่เร็ว มาหาแม่ ไม่หาหรอไม่หาเอาไป เก่งมากคนดี ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอาเอาเอา เอา ตรงเธอจะยังไงกับฉัน เอาขู่ด้วย อุ้ย อุ้ยทำไมอะ ขู่ด้วยขู่อีกขู่อีกชอบ ขู่อีกชอบ อะไรแบบแบบ ดึงหางหนูเนี่ยดึงหางหนู จุบจุบปุ๊บปั๊บ จุบจุบปุ๊บปั๊บ ตุ๊กตาใหม่ของหนูค่ะ หืม หืม แม่รักหมาค่ะขาดปุ๊บขาด ขาดลูกขาด ปล่อย ปล่อย ปล่อยลูก ปุ๊บปั๊บไม่ เก่งมากคนดีนั่งลงค่ะ คนดีนั่งลง จะนั่งไหม จะนั่งไหมปุ๊บปั๊บนั่งลง เก่งมากคนดีคนดีของแม่ มาดูสิดูกันแบบสว่างสว่างสิ เจอปุ๊บแล้ว ปุ๊บปั๊บ มองนาฬิกาทำไมหมอบลงลูก หมอบลงคนดีหมอบลงค่ะ ปุ๊บหมอบ เก่งมาก ปุ๊บปะ ปั๊บนั่ง เก่งมาก ปั๊บขอมือหน่อย ปุ๊บปั๊บมือ มือ ตั้งใจลูกตั้งใจตั้งใจ เก่งมากอีกข้างหนึ่ง ปุ๊บปั๊บอีกข้างหนึ่ง ให้มันโดนสิ หืเก่งมาก งับมือแม่ เย้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเย้ ไปดูสิ ไปดูสิแหกปากได้ไหมเขาบอกบางแก้วดุจังเลย ฟันหนูสวย นี่มีทุกซี่ค่ะ ไหนดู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  อืม อืม อยากเห็นตอนดุทำแบบนี้ นี่ไง ให้ไปคืนให้ คืนให้ดิเอาไปนะเอาไปดิ ทีนี้ไม่เอาแม่จ๋านอนแล้วนะกูไนนะคะลูก